โอเคนะครับ นี่ก็มาอยู่กับป้อมมันจินเกยวันนี้ผมเองก็จะมาทำเรื่องการล้างแค้นของราชันมังกรแห่งสงครามเออเราเล่นเราเล่น <laughs> สำหรับในคลิปนี้ก็ก็มาอยู่กับตอนที่สามสิบหกนะครับสำหรับเพจผู้แปลก็คือเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเขาด้วยนะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลย น้องชายฉันเห็นว่าเธอนั้นเออกระดูกแข็งแรงมากเลยนะ และเป็นหนึ่งในศิลปะนักต่อสู้ที่เก่งกาจด้วย ฉันน่ะมีหนังสือเคล็ดวิชาศิลปะเอ่อการต่อสู้ที่พิเศษเล่มหนึ่งนะ ฉันเห็นว่ามันถูกชะตากับเธอ งั้นฉันจะขายให้เธอถูกๆเลยหนึ่งร้อยหยวน <laughs> เฮ้ยไอ้ตาแกนั่นน่ะเป็นนักต้มตุ๋นมันหลอกลวงพวกเราไปแล้วนะอย่าเชื่อมัน เออจริงสิทำไมแกถึงต่อย ต่อยพวกเราแต่ไม่ต่อยเขาวะบอกมาเลยนะเฮ้ยเออเออเป็นอย่างนี้นี่เองสินะเฮ้ย เอาเอานี่ให้ผมให้อ่าคุณปู่ครับนี่ผมพกเงินไม่ค่อยเยอะนะครับผมมีแค่ห้าพันผมให้ปู่หมดเลยนะครับคุณปู่ก็เอาเงินนี่ไปคืนให้พวกเขาเถอะทีหลังเองก็อย่าไปหลอกคนอื่นอีกนะครับผมเองก็ไม่อยากจ่าย เออเอออะไรกันเนี่ยให้เงินเฉย ไม่ได้หรอกไม่ได้นะนี่มันเป็นเงินของฉันอย่ามาแย่งเออลุงนี่นะเฮ้กลิ่นอายแบบนี้มัน ชิบพิวกำลังภายในนี่นะแววปุ่ม เฮียรถแตกรถนายพลด้วยเฮีย ท่านนายพล เฮ้ยแกต้องตาย อย่าชิว เพื่อปะทะกับดาบเลยเฮ้ย อะไรกันเนี่ยที่แท้ก็เป็นพวกฝึกกำลังภายในนี่เองเอออายุยังน้อยขนาดนี้หมัดเบาแต่กลับฝึกจนถึงขั้นที่มีดปืนทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะเฮ้อดีถือว่าทำไมถึงไอ้พวกนั้นน่ะถึงได้กดดันเรา จนถึงขนาดนี้น่ะเฮ้ยไม่ทำอะไรไม่ได้เลย ยาตุ่มไอ้เหี้ยชุบตั้งหลักน้องชายเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับนายนะถ้านายไม่มายุ่งฉันเองก็ไม่อยากฆ่าคนบริสุทธิ์ด้วยทางที่ดีอย่ามายุ่งกับฉันเลยดีกว่า ตายซะเถอะเออ อย่า อย่าอย่าอย่าไอ้เหี้ยป้องกันไอ้เหี้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว อย่ากูใส่สุดแรงเกิดเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้เรื่องนี้จบไม่ได้แน่ไอ้อะไรกันเนี่ยอ้า ไอ้เหี้ยเฮ้ย นั่นมัน อีเหี้ยป้องกันอึบเออเอออีโอ้ย เฮ้อที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองเฮ้อนอกจากกำลังภายในแล้วส่วนอื่นของร่างกายเองก็ยังฝึกหนักไม่พอจึงไม่สามารถต้านทานดาบของเราไว้ได้สินะเฮ้อ ถ้านายไม่ได้ไปช่วยไอ้แก่นั่นหรือไอ้ขอทานนั่นแล้วก็นายเองก็คงไม่ต้องเจ็บตัวแบบนี้นายเองก็เป็นเด็กดีอยู่ตรงนั้นดีๆไปซะเถอะ เอออย่ามาขัดขวางฉันเลยน่าจะดีกว่านะแกห้ามทำอะไรกับท่านนายพลเลยเด็ดขาดอ้ากูจะสู้ เออเออ เออฉันเตือนดีๆแล้วนะแต่นายไม่ฟังเองเออจบแล้ว เออ เออ น้องชายลาก่อน ชึบ เฮ้อะไรกันเนี่ย อะไรกันนางแกคนของฉันนี่แกอยากตายมากใช่ไหมเฮ้ย จับมือและก็แอคท่าพกถุงไปด้วยอ่าสำหรับในคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วล่ะ <laughs> ก็คลิปไม่กี่นาทีสามสิบหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่สอง สองเรื่องนะครับโอเคก็บ๊ายบาย
Nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now.